5 5 6 5 7 5 8 5 9 60 61 62 63 64 5 64 67 68 69 70 71 72 73 74 5 7 6 7 7 7 8 7 9 80 81 82 83 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 90 91 92 93 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 300 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 9 30 31 32 33 34 35 36 7 36 8 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 2 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 4 65 66 67 68 6 7 1 72 73 74 75 6 7 7 7 8 7 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 4 95 96 97 98 97 97 ไม่ได้ 97 ไม่เอาโดดมันทีสองทีไม่นับอ่ะ 97 9
ดุจังเลย
ไม่ได้ดูตรงไหนเลย
ตรงอ่ะ
400เหลือ600เหลือ600ไง
อะไร
400แล้วก็เหลือ600
500ไม่ใช่เหรอ
1,000ดิ2 วันเนี่ยไม่โดด400แล้วฮะ
ขอ
อาบน้ำตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องไปเล่นเวทอีก400แล้วได้สนุกดีเอา
ผมขออาบ
เออได้ ร้อนดิ <laughs> ร้อนที่ผายเลยบนอีก100ก็บอกแล้วให้โดดเช้าๆไม่เชื่อเนี่ย นี่ 10 โมงแล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 11 22 23 24 25 26 27 28 9 30 31 32 33 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45 46 4 5 6 4 7 4 8 4 9 50 51 52 53 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 60 61 62 63 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 70 71 72 3 7 4 7 5 7 4 6 7 7 7 8 7 9 80 81 82 83 4 8 5 อย่า 5 7 6 7 7 7 8 7 9 80 81 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 500แถม 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถม 11
เริ่ม
1 2 3 4 5
หนึ่งเซต สองเซต
ต่อเลย
เลยเหรอ แน่ใจไหม
กี่เซต
สามแล้ว
อีก2เซต1เซต5ต่อไปเซตที่2 1ยกสูงสูง2ยกให้ขนานไหล่3ยกสูง4 5 2เหลืออีก3
มันจะเมื่อย
ก็เมื่อยดิไม่เมื่อยใครก็จะให้ทำล่ะ
มันเมื่อยตั้งแต่ท่าแรก
เริ่มเซตที่3ก็ไม่ได้ออกกำลังกายนานไง
อย่าบ่น เข้าใจไหม
3เดี๋ยวให้เอาใหม่เลย
ขอโทษครับ
สูง 1 2ให้ถึงหูเลย3 4 5มัน4ทีเองนี่หว่าเดี๋ยวเอาใหม่หมดเลย5เหรอ เท่าไหร่ได้เท่าไหร่แล้ว2แล้วเหรอ
เฮ้ย
เท่าไหร่
สามดิ
เอา3แล้ว
ไม่สี่
สามอ่ะฮะ
ไม่เซตต่อไปสี่
เร็ว4 1 2 3 4 5โอ้โหแทบยกไม่ขึ้น1สูงสูง2ช้าช้า3 4 5 1 2สูงสูง3ช้าช้า
สูงได้แค่นี้
4 ช้าช้า5 1 หนึ่งช้าๆสองให้สุดแขนสาม สี่ ห้าสอง
เอาน้ำมาราดหัวมัน
ไม่ต้องเดี๋ยวให้อาบ เซตที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวหล่นใส่เท้า
อยากไปเวียดนาม
เซตที่สี่ ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
ไอ้สุดท้าย
เซตสุดท้ายเซตที่ห้า สอง สามสี่ห้าเดี๋ยวมีท่าใหม่แถม
ฮะ
สองที คนทำผิดก็ต้องโดนลงโทษนี่
อะไรอะ
เด็กคนนี้คือนักโทษของผมครับที่ถูกทำโทษ
ไม่ในบทลงโทษไม่ได้มีข้อนี้ บทลงโทษไม่ได้มีข้อซิท
คืออันนี้แถมให้ ในฐานะที่ไม่รับสารภาพจำนนต่อหลักฐานเอาเร็ว
ก็ถ้าสารภาพก็โดนด่านะก็โดน
เอา ถ้าเอาโดนแต่ว่าได้ลดโทษเอาเร็วเลยสองเซต หนึ่ง สองจับหูไว้สาม เอาถ้าล้มเอาใหม่นะสี่เอาดีๆตั้งใจถ้าล้มเอาใหม่ห้าเหลือเซตเดียว หนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ล้ม
มันเซมันเซ
เซนะ
มันเซ ครูเข้มให้หักคะแนน หนึ่ง สองเซไหมสามไม่เซสี่เอาล้มล้มล้มเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ลาดหัวพี่เกี้ยงล้างหัวไอ้เกี้ยง ก็ล้างหัวไอ้เกี้ยง หัวสระผมล้างแชมพูให้หมด สนุกเลยดิอาบน้ำนอกอ่ะ เอาพวกสบู่ก่อน รดน้ำต้นไม้ไปในตัว
เอาอะไร
เอารดมะนาวหน่อยเร็ว
ไหน
นู่นสองต้นนะมะนาวก็มะกรูดแล้วก็มันเบอรี่อ่ะนู่นเร็ว เห็นรู้จักต้นมะนาวไหมนู่นน่ะ
ไม่
ไอหมาเอ้ย
ต้นไหน
ข้างหน้าเราอะต้นใหญ่ๆอะ
เหรอตรงนี้เหรอ
ต้นใหญ่ๆเขียวๆข้างหน้าน่ะไอตูดหมา ไม่ใช่อยู่ใน
เนี่ย
ถุงสีดำอ่ะ
เนี่ย
โอ้ยไอ้นี่ไม่รู้จักมะนาวไปตายนะ
ไม่ได้ใส่แว่นตากันเถอะ
อ๋ออ่ะ
ก็
เอามาฟอกสบู่เร็วฟอกสบู่ได้แล้วเร็วเปลืองน้ำลิตรละ80
เอ้า
บาทเร็ว
ใช่เหรอ
ลูกบัตรลิตรไปเถอะเอาฟอกสบู่ เอาน้ำวางไว้ก่อนฟอกสบู่ลุง
เฮ้ย
เดี๋ยวป้าไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้
ขึ้นต่อ อะไรเนี่ย เฮ้ยเยอะเลย
ฟอกหน้าด้วย ฟอกจูด้วย จักแร้ฟอกด้วย ก้อนน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดคนอื่นเขาใช้สบู่เรา ฟอกหน้าเร็ว แล้วล้างหน้าให้เกลี้ยง เดี๋ยวป้าไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้ ล้างหน้าก่อนลูก